สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโก โกสินทร์แม้ดังระดับประเทศเลือกปลูกผักขายเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่คุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับโก โกสินทร์ ราชกรมที่เมื่อปีที่แล้วเจ้าตัวเพิ่งได้ควงแฟนสาวนอกวงการหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 10 ปีเข้าพิธีแต่งงานแบบล้านนาที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างอลังการและก่อนหน้านี้โซเชียลต่างชื่นชมในความสมถะใช้ชีวิตพอเพียงเมื่อโก โกสินทร์นั่งขายผลผลิตที่เก็บมาจากสวนของตัวเองโดยเขานั้นได้โพสต์รูปพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าผลผลิตเล็กๆน้อยๆจากสวนตะไคร้ใบมะกรูดขนุนและต้องบอกว่าล่าสุดโก โกสินทร์นักแสดงดังนั้นไม่อายทำกินล่าสุดปลูกผักออร์แกนิกขายดีใจมีลูกค้าซื้อผักคนแรกโดยงานนี้เขานั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า2ต้นเท่ากับ25 บาทใครสนใจมาเลือกเอาเลยนะจ๊ะวันนี้วันเดียวจ้าหมดแล้วหมดเลยนะขอบพระคุณคุณป้าลูกค้าคนแรกท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Trusto Online ขอบคุณครับ